สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เนาะพี่น้องครับ วันที่ 25 เนาะครับท่านผู้ชมครับ เบิ่งบรรยากาศเนาะครับท่านผู้ชม มืดฟ้ามืดฝนเนาะครับพี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศให้ชมพี่น้องนะครับ วันนี้เป็นวันพระเนาะครับท่านผู้ชม เอานะครับพี่น้องครับ คุณนะครับผม บรรยากาศ โอ้ เนาะครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาเนาะครับพี่น้องครับ เสียงฟ้าร้องนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้น มื้อนี้เป็นวันพระเนาะครับ ก็ได้ขึ้นถวายดอกไม้ ถวายน้ำเนาะครับ ก็ขอโชคขอพรนะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาครับ อยู่บ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ ครับ เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระแก้วมรกตเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอโชค ขอพรนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวเฒ่าก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ พอดีมื้อนี้ขึ้นไวแน่เนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่าย่านไฟดับพี่น้อง มืดคัก คุณนะครับผม มืดคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คุณนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศ เอาพี่น้องครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอพรเพิ่นเนาะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นจะมาย้ำให้บ่ จั่งรอชมรอฟังนำกันเนาะพี่น้อง ครับ ขอโชคนำเพิ่น เอาพี่น้องครับ ส่ำนี้ก่อนครับผม ตกแล้วท่านผู้ชมครับ ตกแรงแล้วพี่น้อง ครับผม คุณนะครับ ฝนตกแรง เอาพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เอาส่ำนี้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ฝนก็ยังตกอยู่ดีครับท่านผู้ชมครับ ฝนก็ยังตกโปรยปรายอยู่พี่น้องครับ แต่ว่าตกบ่แฮงนะครับผม นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องครับ เอานะครับเนาะ ครับ มาฟังนำกันนะครับ ฝันแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝันย้ำแล้วนะครับ ขอพรนำเพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะออกเดินทางคือเก่าพี่น้องครับ คือมืดคือเป็นแต่ฝนตกแต่น้อ เป็นแต่ตกแฮงเลยพี่น้องนะครับเนาะ มื้อคืนก็ตกครับ แต่ว่าก็ตก ตกสักพักหนึ่งแล้วก็หยุด เพิ่งมาตกตอนเช้านี่พี่น้อง โปรยปรายนะครับเนาะ เอามาฟังนำกันครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะพี่น้องครับ วันนี้ก็เช้าวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นะครับ เพิ่งอาบน้ำนะครับ แต่งตัวแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ จะออกเดินทางคือเก่าครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้จะพาไปหาปู่เน่านะครับเนาะ ครับ เพิ่นว่ามื้อวานเพิ่นเดินทางไปหนองคายนะครับ ไปทำพิธีนะครับผม จั่งไปฟังนำกันนะครับเนาะ ว่าเพิ่นได้มาตัวใดนะครับผม เมื่อคืนบ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นน้ำ ขึ้นดอกไม้ถวาย <coughs> หิ้งพระเนาะครับเนาะ ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในบ้าน ก็ได้ขอพร ขอให้เพิ่นมาย้ำให้ละพี่น้องนะครับเนาะ จั่งใดให้ฝันย้ำแน่เนาะพี่น้อง ฝันอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ฝันช่วงดึกๆ ตี 3 ตี 4 คือเก่าพี่น้อง ฝันเป็นเรื่องเป็นราว ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อคืนนี้พี่น้องนะครับเนาะ เอาขออนุญาตครับ แขวนเสื้อไปนำด้วยท่านผู้ชมนะครับเนาะ ฝนก็ยังตกอยู่ครับ ด้านนอกฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง ครับ เมื่อคืนก็ตกแฮง แต่ว่าตกบ่โดนครับ ตอนแลง โอ้ เมื่อวานนี่ ตอนยามแลงพี่น้องมืดมา ถึงฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชม ครับ บ่าวเฒ่าก็ได้ฟ้าวขึ้นน้ำขึ้นดอกไม้ถวายเพิ่นนะครับเนาะ ครับ แล้วก็ฝนก็มาตก <coughs> เอาครับ ฝันย้ำจังได๋ติครับ เมื่อคืนนี่ฝันประมาณช่วงตี 4 ตี 4 กว่าๆ แหละพี่น้องนะครับเนาะ ครับ บ่ผิด <coughs> ในความฝันนะครับเนาะ ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาไปหาปลาพี่น้อง ไปหาปลาได้แหกับข้องนะครับ ไปนำกัน ไปนำเพิ่นสองคน ไปกับผู้เฒ่าแหละครับผม ไปหาปลาครับ ไปพี่น้อง ไปหนองบักใหญ่นะครับ ไปหนองบักใหญ่ครับ ผู้เฒ่าครับ เป็นผู้หว่านครับ ผู้เฒ่าเป็นผู้หว่านแห บ่าวเฒ่าเป็นผู้งุม เพิ่นว่า ให้โตเป็นผู้งุมเด้อ ผู้งุมคือว่าคนจับปลาพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้หว่านแห ให้บ่าวเฒ่าเป็นผู้งุมปลา จับปลา เพิ่นหว่านให้ บ่าวเฒ่าก็จับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ จับได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง โตใหญ่ โตใหญ่อีหลีครับ อยู่ในแหจับอุ้มขึ้นมาเนาะครับเนาะ ปลาค่อใหญ่ กำลังจะใส่ของพี่น้อง ของมันหันบ่ใหญ่ปานใด กำลังจะใส่ของ หลุดพี่น้อง หลุดลงน้ำ <coughs> เอ้า ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็หว่านใหม่ หว่านใหม่นะครับเนาะ เพิ่นว่าจะเอาให้ได้นะครับ เพิ่นว่าจะเอาให้ได้ครับ แต่ว่าหว่านหลายรอบก็ได้ปลาหลายเลยพี่น้อง ได้ปลาค่อนะครับเนาะ เพิ่นว่าจะเอาปลาตัวเก่านี่ให้ได้ <coughs> เพิ่นว่า จะเอาตัวเก่าให้ได้ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็หว่าน บ่าวเฒ่าก็งุมอยู่นะพี่น้อง ปลาก็ได้หลายนะครับเนาะ ปลาก็ได้หลาย ได้หลายจนเต็มของ แต่ว่าโตที่งุมได้ที่แรกยังทันได้ได้พี่น้องนะครับเนาะ ยังทันได้ได้นะครับเนาะ ก็หว่าน เพิ่นก็หว่านไปเรื่อยๆเลยพี่น้องครับ บ่าวเฒ่าก็เป็นคนงุมปลา ได้ปลาหลายพี่น้อง มีแต่ปลาค่อนะครับเนาะ มีแต่ปลาค่อครับ ได้ปลาดุกอยู่สามโต ถ้าจำได้นะ ปลาดุกสามโต นอกนั้นเป็นปลาค่อ ปลาค่อหลายอีหลีครับผมนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นจนว่าเต็มของ เพิ่นก็ยังทันได้พากลับเนาะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นว่าจะเอาปลาค่อ จะเอาตัวเก่า เอาตัวเก่าให้ได้ เพิ่นว่าครับ ตัวใหญ่นะ ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นว่าเอาให้ได้นะครับเนาะ <coughs> เอาให้ได้จั่งจะกลับนะครับท่านผู้ชม ก็หว่านไปจนว่า เอา เพิ่นว่า ถ้าเที่ยวนี้บ่ได้ก็จะพากลับ ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะ หว่าน บ่าวเฒ่าก็งุมพี่น้อง ก็จับปลานะครับ งุมปลาคือว่าจับปลาในแหพี่น้องครับ บ้านเฮาจะเอิ้นว่างุมนะครับเนาะ จับปลาในแหครับ รู้สึกว่าจับได้ปลาค่อใหญ่ตัวนั้นพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ตัวนั้น <coughs> นะครับเนาะ จับมานะครับ ใส่ของบ่ได้นะครับ ใส่ของบ่ได้ มันตัวใหญ่ ตุ้มแหขึ้นมาเลยพี่น้อง อุ้มใส่แหมา อุ้มใส่แหมา <coughs> อุ้มใส่แหขึ้นมานะครับท่านผู้ชม <coughs> ไป ว่าซั่นเพิ่นว่าได้แล้ว เพราะว่าได้ปลาค่อตัวเก่าแล้ว ตัวใหญ่ๆที่หลุดมือทีแรก ได้แล้ว ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ละ เพิ่นว่า จนได้เนาะครับเนาะ เอาปลาค่อตัวเก่าตัวที่มันหลุดมือทีแรก ได้แล้วก็มาพี่น้องบัดนี้ กลับมาบ้าน เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่าเพิ่นจะเอาปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ตัวเก่าเพิ่นว่า อยู่ในของน่ะ เพิ่นให้บ่าวเฒ่าในเต็มของน่ะ เพิ่นจะเอาไป เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาตัวใหญ่ตัวนี้ เพราะว่าทีแรกเฮ็ดหลุดมือเด้ครับ เพิ่นว่าจะคุมเอาให้ได้ปลาค่อตัวเก่านี่ จนว่าได้มาอีหลีนะครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาปลาค่อใหญ่ตัวนั้นนะครับเนาะ ครับ เพิ่นว่าบ่เอาซื่อๆดอก ว่าซั่นเพิ่นว่า โตจะเอาจักบาท เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นอยากได้ปลาค่อใหญ่ บ่เอาซื่อๆ โตจะเอาจักบาท ว่าซั่น แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็บ่ได้ว่าเอาจักบาทดอกพี่น้องนะครับเนาะ อันนั้นในความฝันเพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษเนาะ เอา ว่าซั่น ให้ส่ำนี้ เพิ่นว่า ปลาค่อตัวเก่า เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาให้บ่าวเฒ่า เพิ่นว่า เอา ให้ส่ำนี้ เพิ่นว่าเนาะครับ บ่าวเฒ่าเปิดออก เห็นเป็น 83 กับ 85 พี่น้อง ในกระดาษเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาปลาค่อใหญ่ตัวนี้ ตัวที่งุ้มได้ที่แรกแล้วบ่าวเฒ่าเฮ็ดหลุดมือ เพิ่นว่าจะเอาปลาค่อตัวเก่าตัวนี้พี่น้อง ตัวหว่านได้ที่แรกนะครับเนาะ หว่านจนได้ปลาเต็มของ เพิ่นก็บ่พาบ่าวเฒ่ากลับพี่น้อง เพิ่นว่าจะคุมเอาปลาค่อตัวเก่าตัวนี้ให้ได้นะครับเนาะ พอดีได้มาก็ตุ้มแหขึ้นมาเลย เพิ่นเลยว่าเพิ่นจะเอาปลาค่อใหญ่ตัวนี้ เพิ่นเลยว่าบ่าวเฒ่าจะเอาจักบาท บ่าวเฒ่าบ่ได้ว่าจักบาทพี่น้อง ครับ เพิ่นได้เขียนใส่กระดาษให้ เอา เพิ่นว่าให้เท่านี้ เพิ่นว่านะครับ เพิ่นเขียนมาให้ 83 กับ 85 พี่น้อง จะตีจังใดท่านผู้ชม <laughs> ในความฝันจังซี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ คือบ่ตรงกับที่แรก หรือตัวเก่าจังใด เพิ่นว่าจะเอาปลาค่อตัวเก่าให้ได้ไหมพี่น้องนะครับ หรือตัวเก่าที่ฝันบ่นะครับเนาะ ที่ตีที่แรกบ่ท่านผู้ชมนะครับผม หรือเอฟซีตีจังใดนะครับเนาะ ตีจังใดเนาะนะครับเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณแม่เนาะครับเนาะ ตีซอยกันในเด้อพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่าตัวเลขที่เพิ่นเขียนให้ เพิ่นว่าเอา เพิ่นให้ส่ำนี้ เพิ่นเขียนให้ 83 กับ 85 พี่น้องในกระดาษเนาะครับ ก็ฝันคักอยู่เมื่อคืนนี้พี่น้อง เทิงบรรยากาศมันดี ฝนตกเนาะครับท่านผู้ชม กับบ่าวเฒ่า หรือตัวเก่าที่แปลความฝัน เพิ่นว่าเอาให้ได้ จนได้ไหมพี่น้อง หรือตัวเก่าบ่พี่น้อง ตัวเก่า แต่ในของมีปลาดุกอยู่สามตัว นอกนั้นเป็นปลาค่อหมดนะครับเนาะ นอกนั้นเป็นปลาค่อหมด แต่ว่าเพิ่นจะเอาปลาค่อใหญ่ตัวอยู่ในตุ่มแหเนี่ย เพิ่นจะเอาตัวเดียว ผู้เฒ่านะครับผม แต่ว่าเพิ่นเขียน เพิ่นเลยว่า <coughs> เอา เพิ่นจะเอาปลาค่อใหญ่ จะเอาจักบาท เพิ่นว่าเพิ่นจะขอซื้อปลาค่อใหญ่ตัวนี้ เพิ่นอยากได้นะครับ ที่จริง เอ้า คือขอซื้อบ่าวเฒ่าเลยว่า กับบ่าวเฒ่าแล้วบ่เอานะครับผม เพิ่นเลยเขียนให้ เพิ่นว่าเอา ให้ส่ำนี้ เพิ่นเขียนใส่กระดาษมา 83 กับ 85 พี่น้องนะครับผม หรือตัวเก่าเอาให้ได้ หรือเลขตัวเก่าบ่ท่านผู้ชมนะครับ ตีซอยกันนะครับ ก็ฝันจังซี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ ฝันคักอยู่เมื่อคืนนี่ อากาศมันดีฝนตกนะครับท่านผู้ชม เอาตีซอยกัน บ่าวเฒ่าก็จะเพิ่มตัวเลขแค่ 83 กับ 85 แหละพี่น้อง เพราะว่าเห็นชัด เห็นอยู่ในกระดาษ เพิ่นเขียนตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ ก็เป็นหมึกปากกานะครับ หมึกสีน้ำเงินนะครับเนาะ เพิ่นเขียนตัวใหญ่ๆเลย 83 เขียน 83 อยู่ข้างบน แล้วก็ 85 อยู่ข้างใต้นะครับเนาะ เพิ่นก็เอาปลาค่อนั่นแหละนะครับผม ก็ฝันส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลาค่อตัวเก่าเพิ่นว่าเอาให้ได้จนได้ไหมพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ ก็มาเล่าสู่ฟัง ก็เอฟซีถามเข้ามาหลายว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำหรือยัง เมื่อคืนก็เป็นคืนวันพระเนาะท่านผู้ชมนะครับผม ฝนตกแน่ก็เลยหลับก็เลยฝันดีครับผม เอาไปชมตัวเลขนำกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ ความฝันบ่าวเฒ่าเนาะครับเนาะ ที่ฝันตั้งแต่ที่แรกพี่น้อง 702 750 เนาะครับเนาะ ถ้าวิ่งวิ่ง 0 นะครับ ฝันว่างูใหญ่ออกไข่อยู่ท้ายรถพี่น้อง สองหน่วยนะครับ เป็นไข่สีทองนะครับ 905 นี่ตามมาตัวเก่างวดที่แล้วนะครับเนาะ อันนี้ 902 ครับ แม่เอฟซีเพิ่นแปลให้ เพิ่นว่าแปลเข้าสู่งวด งวดที่แล้วเพิ่นก็แปลได้ 72 นะครับเนาะ ครับ สองตัวที่แรกก็ 02 70 05 95 75 แค่นี้พี่น้อง 90 92 นี่เป็นแม่เอฟซีเพิ่นตีให้ครับ งูใหญ่ออกไข่สองหน่วย 90 กับ 92 เท่านั้นเพิ่นว่า อันนี้ความฝันเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนให้เพิ่นว่า นี่ครับ เพิ่นเขียนให้ใส่กระดาษ 83 กับ 85 แต่ว่าเพิ่นย้ำว่าเอาปลาค่อตัวเก่าเอาให้ได้นะครับผม จะบอกเก้านี่บ่ครับ 905 ชุดนี้บ่พี่น้อง 05 95 90 บ่ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ แต่ว่าบ่าวเฒ่ายังเน้นชุดเก่าเด้อพี่น้อง 02 70 75 นะครับเนาะ ครับ 05 95 นี่เป็นชุดเก่าตามมางวดที่แรก 90 92 นี่เป็นแม่เอฟซีเพิ่นตีความฝันให้ชุด 902 นะครับ อันนี้เมื่อคืนเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้ 83 กับ 85 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับผม ฝันย้ำแล้วนะครับเนาะ ผู้ใดมักหน่อยๆ กับ 02 70 พี่น้อง 75 แค่นี้ สามคู่นะครับท่านผู้ชมครับ ชุด 3 ตัวบ่าวเฒ่าจะเน้นนี่เด้อพี่น้อง 702 750 905 จะเน้นอยู่สามคู่นะครับ อันนี้แม่เอฟซีเพิ่นตีมาให้ 902 นะครับผม ครับ แคปหน้าจอ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มักอยู่พี่น้อง 83 85 ชุดที่ฝันย้ำเมื่อคืนนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ ครับผม เอาครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับทุกท่าน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ผู้สู่คนเด้อนะครับผม ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ อายุมั่นขวัญยืน ขอให้เฮงๆ ให้ได้โชคครับ บรรยากาศฝนก็ยังตกปล่อยๆ อยู่พี่น้อง ด้านนอกนะครับผม ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ